โรงเรียนรวมไทยพัฒนา2จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2531 เปิดทำการสอนจริงในวันที่ 8 สิงหาคม เป็นโรงเรียนรองรับเด็กที่อพยพตามผู้ปกครองตามโครงการของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในประเทศกองทัพภาคที่ 3 วันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2531 ได้มอบให้สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดตาก สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอพบพระ ปัจจุบันตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลรวมไทยพัฒนา อำเภอพบพระ จังหวัดตาก มีเนื้อที่ประมาณ 45 ไร่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเขตบริการหมู่บ้านจำนวน 6 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านเสริมสุข บ้านรวมไทยพัฒนา 6 บ้านรวมไทยพัฒนา 10 บ้านรวมไทยพัฒนา 7 บ้านรวมไทยพัฒนา 8 และบ้านคีรีน้อย ปรัชญาโรงเรียน วินัยดี มีคุณธรรม นำวิชาการ ประสานชุมชน คำขวัญโรงเรียน ศึกษาดี วินัยเด่น เน้นคุณธรรม นำสู่สังคม สีประจำโรงเรียน สีแดงเทา วิสัยทัศน์ ประชากรในวัยเรียนจะได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง เป็นคนดี มีปัญญา มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกในความเป็นไทย และมีศักยภาพการเรียนรู้ในระดับสากล เพื่อเป็นพื้นฐานในการศึกษาต่อ และประกอบอาชีพ ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข พันธกิจ จัดและส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้แก่ประชากรในวัยเรียน อย่างทั่วถึง เสมอภาค และมีคุณภาพตามมาตรฐาน บุคลากรทางการศึกษา เป็นชาย 17 คน เป็นหญิง 27 คน รวมทั้งสิ้น 44 คน โดยมีนายมนูพิลึก เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ด้านอาคารสถานที่มีอาคารเรียนจำนวน 5 หลัง 36 ห้องเรียน อาคารอเนกประสงค์จำนวน 1 หลัง บ้านพักครูจำนวน 4 หลัง ส้วมจำนวน 22 ที่นั่ง โรงเรียนรวมไทยพัฒนา2ได้กำหนดนโยบายการพัฒนาโรงเรียนเป็นโรงเรียนคุณภาพในท้องถิ่นชนบท เพื่อให้มีความเพียบพร้อมที่จะเป็นต้นแบบหรือศูนย์สาธิตการให้การบริการทางการศึกษาที่มีคุณภาพ ตลอดจนเป็นศูนย์รวมหรือเป็นแหล่งการเรียนรู้ของชุมชน ทำให้ชุมชนมีส่วนร่วมและเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของ เชื่อมั่นและศรัทธาในการปฏิบัติงานของโรงเรียน โดยมีรูปแบบการพัฒนาโรงเรียนดังนี้ 1. เป็นโรงเรียนที่มีมาตรฐานคุณภาพระดับสูง มีความเข้มแข็งทั้งด้านวิชาการ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ดนตรี กีฬา และศิลปะ 2. เป็นโรงเรียนที่มีความพร้อม ด้านกายภาพที่มีความสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย 3. เป็นโรงเรียนทำมาหากินที่เน้นการพัฒนาพื้นฐานด้านอาชีพ และมีรายได้ระหว่างเรียน 4. เป็นโรงเรียนของชุมชนที่มีความร่วมมือกับท้องถิ่นและบริการชุมชนอย่างเข้มแข็ง ภาพความสำเร็จ 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับสูงไม่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน 5 กลุ่มสาระหลัก 2. โรงเรียนสร้างวัฒนธรรม หรือวิถีประชาธิปไตยอย่างเข้มแข็ง และไม่มีปัญหายาเสพติด 3. โรงเรียนมีความร่วมมือกับชุมชน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างเข้มแข็ง 4. นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีจิตสำนึกความเป็นไทย มีความรู้และทักษะพื้นฐานด้านอาชีพ สุขภาพพลานามัยดี 5. โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างเข้มแข็ง โดยเน้นให้ผู้เรียนเป็นสำคัญเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต เน้นการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น เป็นทักษะพื้นฐานของนักเรียนทุกคน 6. ผู้เรียนเรียนรู้จากการฝึกปฏิบัติจริง และเน้นการคิดวิเคราะห์ทางด้านการเรียนแบบโครงงาน 7. ผู้เรียนมีการแสดงออกเชิงสร้างสรรค์ โดยเน้นกระบวนการหรือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่เชื่อมโยงกับการบริการหรือพัฒนาชุมชน 8. พัฒนาปัจจัยพื้นฐาน ได้แก่ การพัฒนาจัดหาสื่อ วัสดุ อุปกรณ์ และจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ 9. โรงเรียนรวมไทยพัฒนา2 มีครูจบวิชาเอกภาษาไทยและคณิตศาสตร์ ซึ่งได้รับการพัฒนาให้มีศักยภาพตรงกับวิชาที่สอนอย่างน้อย 5 กลุ่มสาระวิชาหลัก และมีความสามารถในการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารมาใช้ในการเรียนการสอน ผลงานวิชาการด้านผู้เรียน จากการแข่งขันทักษะวิชาการของนักเรียนโรงเรียนรวมไทยพัฒนา2 ในการแข่งขันระดับกลุ่มโรงเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจำนวน 30 รายการ ในการแข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองจำนวน 9 รางวัล และได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคเหนือ ครั้งที่ 59 ประจำปีการศึกษา 2552 จำนวน 3 รายการ ได้แก่ 1. โครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ช่วงชั้นที่ 2 ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน 2. การสร้างสรรค์ผลงานทางคณิตศาสตร์ ด้วยโปรแกรม Sketchpad ช่วงชั้นที่ 2 ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน 3. การแข่งขันร้องเพลงไทยสากล ช่วงชั้นที่ 3 ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน
เพราะเธอเหมือนหลักไม้ตั้งตรงนั้น ไม่เลยอย่างฉันไม่ฝันอะไร ขาดเธอเหมือนจากลาชีวิตไป ก้าวเดินทางใด ขาดความมั่นใจแน่นอน เพราะเธอเหมือนห้องพระหอยคอนั้น คุ้มครองป้องกันพ้นภัยหลอกลอน ขาดเธอมาอบอุ่นไว้ดังครอง แม้ยามจะนอน ประสาทยังล้อตัวเอง กลับมา ฉันเจอเธอคนดี มาปลอบชีวิตฉันให้หายวังเวง ฉันเดินเพียง คืนใจรอเธอบรรเลง อีกเพลงเพลงความชื่นชมอุรา ขอวอนเดือนเด่นและดาวลอยลิบ ช่วยเตือนกระซิบให้เธอกลับมา อยู่ชิดเคียงข้างดังคำสัญญา คิดถึงเพียงมากเพียงว่า จะขาดใจ ขอวอนเดือนเด่นและดาวลอยลิบ ช่วยเตือนกระซิบให้เธอกลับมา อ ชีเคียงข้างคำสัญญา คิดถึงเขียนภาพเพียงว่า จะขาดใจ ลา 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 ขอบคุณค่ะ